เรียกว่าแฟนๆ เขาก็ฮอปกันหนักนะคะสำหรับคู่ของท็อปทศพลกับสาวก้อยอรัชพรค่ะหลังจากทริปไปเดินป่ากับแก๊งเพื่อนๆที่ภูสอยดาวงานนี้ทำเอาหลายคนลุ้นถึงสถานะว่าพัฒนาไหมซึ่งก่อนหน้านั้นเองค่ะท็อปก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ที่หลายคนจับโยงว่าทั้งคู่เนี่ยใช้ของคู่กันหรือเปล่าซึ่งท็อปก็บอกเลยว่ามันบังเอิญโดยคลิปนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าทุกคนดู happy ผม happy เพื่อน happy คนดูก็ happy แค่นี้ก็ดีใจแล้วนี่คือเป้าหมายของการทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้หลายคนนะคะที่รอลุ้นเรือลำนี้เนี่ยท็อปยังย้ำว่าทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกันส่วนใครที่ลุ้นก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนส่วนในอนาคตก็ยากเพราะว่าเราเนี่ยไม่เห็นอนาคตเราทำปัจจุบันให้ดีก่อนปัจจุบันเรายังเป็นเพื่อนกันอนาคตเป็นเรื่องของอนาคตส่วนเรื่องการทำคอนเทนต์กับก้อยนะคะท็อปบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเลยถ้ามันมีงานที่เจอกันมันก็เป็นไปตามธรรมชาติซึ่งผมก็คิดว่าเสียงในหัวผมมันก็ยังเป็นเสียงในหัวเหมือนเดิมโดยหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้ชมแล้วก็ได้ฟังสัมภาษณ์ครั้งนี้ของหนุ่มท็อปแล้วกลับรู้สึกว่าเจ้าตัวไม่เหมือนเดิมถึงขั้นกังวลนะคะว่าเรือลำนี้จะล่มกันเลยทีเดียวท่ามกลางแฟนๆที่กำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ค่ะล่าสุดทางด้านของสาวก้อยออกมาเคลื่อนไหวด้วยการลงรูปของตัวเองนะคะที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดที่ Times Square ค่ะในฐานะศิลปินหญิงพร้อมกับมีการแท็กคุณแม่นะคะว่าให้คุณแม่เนี่ยมาดูงานนี้ก็มีเพื่อนๆค่ะในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกันแบบรัวๆโดยหนึ่งในนั้นนะคะก็มีอดีตหวานใจอย่างนิกกี้ณฉัตรรวมอยู่ด้วยนิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบสั้นๆนะคะด้วยอีโมจิรูปไฟซึ่งก็ถือเป็นการแสดงความยินดีให้กับก้อยนั่นเองแต่บอกเลยค่ะว่าดันมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาตอบกลับด้วยการโยงไปถึงหนุ่มท็อปนะคะอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่ากราบคุณนิกกี้อย่าทำลายโมเมนต์ที่ดีในชีวิตก้อยด้วยการให้คนมาโฟกัสเรื่องแบบนี้ในตอนที่เขากำลังโดนโจมตีทั้งที่ไม่ผิดว่าไม่ยอม move on เลยค่ะบางก็คอมเมนต์นะคะว่าอย่ามาทำลายท็อปก้อยคนเก่าก็อยู่ส่วนคนเก่าตอนก้อยอยู่เนี่ยทำไมไม่รักษาเอาไว้เรื่องผู้หญิงตอนไปออกรายการต่างๆไม่แคร์ความรู้สึกก้อยเลยตอนคบกันนี่ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาโจมตีนิกกี้ด้วยเหมือนกันบอกเลยว่าทางด้านแฟนคลับของหนุ่มนิกกี้เองค่ะก็ไม่ทนเหมือนกันนะคะโดยบางคนค่ะก็แคปภาพคอมเมนต์นี้เนี่ยไปลงในโซเชียลแล้วก็มีการพูดถึงโดยแฟนคลับของนิกกี้ก็ออกตัวปกป้องเลยนะคะอย่างเช่นที่บอกค่ะว่าหนักเกินสภาพเขาประสบความสำเร็จก็ต้องชื่นชมจะให้เขาพิมพ์อะไรหรือชื่นชมคนเก่งไม่ได้นี่แค่ไฟอันเดียวยังขนาดนี้ถ้าพิมพ์เป็นประโยคไม่ช็อกตายเลยหรอคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดและก็มีคอมเมนต์ในเชิงเดียวกันต่อนะคะว่านี่แค่คอมเมนต์ลูกไฟลูกเดียวเนี่ยจะเป็นจะตายซะแล้วถ้าคอมเมนต์เป็นประโยคไม่จองวัดกันเลยหรอหรืออย่างบางคนนะคะก็มองว่ามีสติหน่อยเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยตื่นได้แล้ว บางก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าดีนะไม่พิมพ์เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมก้อย พี่รอน้องอยู่ แล้วก็อีกหลายคนค่ะที่เป็นแฟนคลับของนิกกี้ก็เข้ามาปกป้องนายน้อยนิกกี้เหมือนกันนะคะเรียกว่าก็เป็นกระแสที่ร้อนแรงค่ะในโซเชียลสำหรับการจิ้นกันของท็อปก้อยนะคะ ซึ่งพอหลังจากมันเริ่มมีดราม่าขึ้นมานิดนึงแล้วเนี่ย หลายๆคนพอเห็นนิกกี้ค่ะเข้ามาคอมเมนต์ก้อย ก็โยงกันไปต่างๆนานาแบบที่เราได้เห็นนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ติดตามเรื่องนี้นะคะ เรื่องราวข่าวสารต่างๆของก้อยท็อปเนี่ย ก็อย่าโยงให้เป็นดราม่ากันเลยค่ะ เราติดตามกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็คอย support ผลงานของแต่ละคนกันจะดีกว่านะคะ